มีลักษณะนิสัยยังไงเดี๋ยวกูแย้งอย่างเดียวกูแย้งกระจุย เอาไหมล่ะ แต่ถ้ามาระวังเสียเครดิตตัวเองนะถ้าไม่มั่นใจอย่ามาแต่ถ้ามั่นใจมาเลยกูจ้าง กูจ้างจริงๆ แต่ถ้ากลัวเสียเครดิตอย่ามานะเพราะถ้ามึงมากูบอกเลยมึงเสียเครดิตแน่นอนมึงจะดูดวงไม่ได้อีกเลย เพราะอะไรมันแย้งได้หมดใครจะมาดูกับมึงอะ น่าสนุกนะมึงมิติใหม่แห่งการทำพอดแคสต์ชาวบ้านก็ทำพอดแคสต์แบบนั่งคุยกันแบบเขาเรียกอะไรทำพอดแคสต์แบบคุยกันอะคุยกันถามมาต่อไปกูทำพอดแคสต์แย้ง แย้งความเชื่อในโลก มึงมาเลยกูเชิญมึงมามึงว่าอะไรมีจริง มีจริงอะมึงพูดมามึงอธิบายมาเลยทำไมถึงคิดว่ามีจริงเนี่ยตรรกะมึงป่วยเห็นไหมการที่มึงคิดว่ามีจริงเนี่ยมันไม่มีจริงๆถ้ามีจริงมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มึงเจอกูเลย แย้งกันเลย เอาไหมล่ะลองดูสักตั้งว่าสนุกนะเนี่ยชิบหาย กูว่าน่าสนใจวิธีการนี้กูว่าสนุกแน่ เออน่าสนใจว่ะเนี่ยเอามานั่งอ่ะสัปดาห์นี้วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์คนเกิดวันจันทร์ลักษณะนิสัยเป็นยังไงกูเอาเลยมามึงเกิดวันจันทร์ไหม อ่ะเอากูเอากูเอาคนเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ตรงไหนที่มึงว่าแม่น มึงว่าแม่นเรื่องอะไรบ้างอะไรที่มึงว่าไม่ไม่ไม่แม่นเอาเลยกลางรายการอ่ะทำไมถึงไม่แม่นมึงแม่นเพราะอะไรอ่ะมึงแม่นเพราะมึงอินเนี่ยมึงอินเห็นไหมมึงเริ่มกูจะแฉวิธีการนี้เลยเฮ้ยน่าสนใจ ทำไมถึงแม่น แม่นเพราะมึงเอียงเห็นไหมกูจะจับเทคนิคเนี่ยเห็นไหมมึงกำลังใช้เทคนิคนี้ มึงกำลังใช้เทคนิคอะไรมึงท้ายเขาแม่นก่อนพอเวลามึงแม่นปุ๊บเขาเริ่มเชื่อมึงเขาเริ่มอินกับมึงต่อไปนี้เวลามึงแนะนำอะไรเขาเขาจะเชื่อตามมึงหมด แล้วกูจะสัมภาษณ์ที่คนที่ดูเมื่อกี้มึงรู้สึกยังไง อ่ะตอบกู ก็รู้สึกว่า ตอนนี้กำลังแบบเชื่อทำไมถึงเชื่อชีวิตมึงเจออะไรมามันจริงยังไง แล้วเมื่อกี้ที่เขาแนะนำมามึงจะปฏิบัติตามไหม ทำไมตักเหตุผลอะไรทำไมมึงถึงอยากปฏิบัติตามเขาเพราะอะไร กูจะกระชากตัวนี้เลยนะ โอ้โหถ้าทำพอดทำพอดแคสต์ตัวนี้ได้นะเวลี่กูดเลยไม่มีใครเคยทำเลย ถ้ากูทำคนแรกนะ ไวรัลจะปังมาก จะปังมากเพราะมึงจะเห็นตรรกะมึงเองเลยว่าเฮ้ย เหมือนกันเป๊ะเลยใช่กูกับเขาคิดเหมือนกันเป๊ะ มึงนั่งฟังไปมึงนั่งฟังไป เฮ้ยใช่ว่ะ กูมีตรรกะเดียวกับไอ้คนนี้เป๊ะเลย แล้วกูจะเอามาดูทีละคนทีละคนทีละคนวันเดียวกันกูทำ คอนเทนต์ก็มาหนึ่งคอนเทนต์กูนั่งห้าคนเลย เอาคนคนเดียวหมอดูมานั่งทำนายทำนายทำนายวันเดือนปีเกิดนี่แหละเดี๋ยวกูเปิดเองก็ได้กูเอาตำรามานั่งเปิดเลย พยากรณ์แล้วกูถ่ายมึงมึงรู้สึกยังไงกูใช้เทคนิคนี้ กูไม่ไม่มีใครกล้ามาเดี๋ยวกูทำเอง กูเปิดตำราเองเลยจบง่ายๆกูทำเองเลย กลัวกลัวหนังสือมาเลย หนังสือทำนายใครหมอคนไหนใครแม่นกลัวมานั่งเปิดเลยจ้าอ่านเกิดวันอะไรเอ่ยวันจันทร์อ่ะวันจันทร์ตรงไหม ตรงอ่ะไม่ตรงยังไงอ่ะกูไล่เลย นี่เลยเห็นไหม แล้วจะใช้อารมณ์ทำไมกูไม่ได้ใช้อารมณ์อะไรเลยจ้า กูด่าอะไรใครตรงไหนกูแค่เป็น react กูเป็นท่าทางกูกูใส่อารมณ์หาอะไร นี่เป็นสไตล์ทักษะการพูดของกูกูพูดของกูอย่างนี้หรือกูไม่ได้โกรธใครเลยมึงนี่มันปัญญาอ่อนแยกแยะไม่เป็นนะโง่และอวดฉลาดโอ้ย น่าทำเนาะกูว่าสนุกสนุกตายห่าเลยขำกิ้งลิงกับหมาแน่เลยกูว่า ไม่แห่ก็แห่กันไปข้างหนึ่งอ่ะ โอ้ยน่าสนใจ ไอเดียดีเดี๋ยวกูจดไว้ ฝากแอดมินจดโครงการนี้ไว้กูหน่อยเวลากูทำประชุมอะไรเดี๋ยวกูจะ work ทีมงานขึ้นมาทำพอดแคสต์เรื่องนี้เอ้ยกูว่าน่าสนใจว่ะกูว่าน่าสนใจ โอ้ยดีดีดีเป็นอะไรที่ได้ความรู้และคลายเครียด ได้ความรู้และคลายเครียดกูจะหาแง่หามุมหาอะไรมา แล้วเดี๋ยวกูจะเชิญคนที่เชื่อพระเจ้ามาด้วย เชื่อพระเจ้ายังไงเอามานั่งแย้งกันอย่างเงี้ยเฮ้ยน่าสนใจทัวร์ลงช่างมันขอให้คนได้ปัญญา ขอให้คนได้ปัญญาใช้ได้แต่กูไม่พูดนะว่าศาสนาไหน มึงพูดเองมึงไม่ต้องพูดว่ามึงเป็นศาสนาอะไรขอให้มึงเชื่อพระเจ้าแล้วมึงมาพูดกัน มึงเชื่อเทพเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อสายมูมึงเชื่อมูอะไรก็แล้วแต่เอามามึงเชื่อพระเครื่องเอามา ตอนนี้กระแสสายมูมีอะไรเชื่อพญานาคเป็นหินกูเชิญมาเลยมึงเชื่อพญานาคเป็นหินใช่ไหมมานั่งคุยกับกู เอ้ยดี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  คนจะได้หูตาสว่าง คนจะได้ฉลาดคนจะได้มีปัญญา เมื่อคนถึงแก่ความฉลาดคนแก่คนถึงแก่การมีปัญญา เขาจะได้เดินดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุและผล น่าสนใจเนาะอัดเป็นเทปตัดลงอย่างนี้แล้วพวกมึงก็ไปดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ จะมาแล้วสนุก สนุก ถ้ากูไม่ตายซะก่อนนะ โอ้โปรเจกต์กูเยอะมาก ตายกี่โมง คำถามต่อไปตายกี่โมง ทำงานหนักขนาดนี้ตายกี่โมง เดี๋ยวกูขอเตรียมห้องเตรียมห้องอะไรแล้วเดี๋ยวกู ขอไปวางแผนกับทีมงานกูก่อนกูจะทำได้เนี่ยกูต้องไปผ่าตัดเส้นเสียงก่อน กูต้องไปขาขออาศัยกระแสคุณเจนนี่ก่อน กูเดี๋ยวกูเตรียมโรงงานให้พร้อมแล้วแล้วกูไปขายให้คุณเจนนี่ แล้วกูเก็บเงินพอเราเก็บเงินปุ๊บกูพักสองสัปดาห์ เสียงกูกลับมาเป็นปกติกูเริ่มเริ่มเริ่มลุยได้ อ่า เริ่มลุยได้อย่างนี้อ่ะทุกคนฝากกดซื้อของในตะกร้าด้วยนะจ๊ะฝากช่วยกันอุดหนุน